เพราะคันที่ผ่านหน้าบ้านเขาพูดว่ากับข้าวมาแล้วค่ะ กับข้าวแล้วก็เรียกรถกับข้าวมาแล้วอย่างนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อปอค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอค่ะ
คนกรุงเทพค่ะ
คนกรุงเทพค่ะ
โบนัสค่ะ
พลอยค่ะ
เป็นคนยะลาค่ะ
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญค่ะ
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
คนกรุงเทพเหมือนกันค่ะ
ครับวินัยกันมีผลกรุงเทพครับ
ค่ะจารุวรรณนะคะสุธามกรุงเทพเหมือนกันค่ะ
แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ผมนายคมสิงห์นาทามครับ มาจากอุบลราชธานีครับ
ผมอดุลราชศรีมาจากอุดรธานีครับ
กล้วยแขก
ค่ะ
กล้วยทอด
อันนี้ก็พริกน้ำปลา
ไม่น้ำปลาพริกเนาะ
พริกพริกน้ำปลามันเหมือนกันครับ
พริกน้ำปลาค่ะ เห็นพริกก่อนก็เลยเรียกพริกน้ำปลา
รู้สึกเราเห็นน้ำปลาก่อน ชาเย็นค่ะ
ก็มันใส่นมก็เลยเรียกชานม
ชาเย็น
ชาเย็นเราคิดถึงชาใส
ชานมเย็น
หรือเรียกสั้นๆก็
ชาเย็น
ถุงหิ้วค่ะ มีหัวไว้หิ้วก็เลยเรียกถุงหิ้วค่ะ
มันเป็นพลาสติกก็เลยเรียกถุงพลาสติกค่ะ
พลาสติกหูหิ้ว อันนี้เหมาะสำหรับ
อย่างหนึ่งก๊อบแก๊บ
เหมาะสำหรับใส่ของหรือว่าอาหาร
ถุงใส ถุงใสเพราะว่ามันมีสีใสค่ะ
อันนี้เรียกถุงแกงเพราะปกติเอาไว้ใส่แกง ถุงแกงค่ะ
เอาไว้ใส่ของร้อนค่ะ เช่นต้มจืด
รถกระป๋อง
รถกระป๋อง
ก็มันคล้ายๆรถตุกๆแต่ว่ามันสี่ล้อบางทีก็เรียกตุกๆสี่ล้อแบบเนี้ย
รถสองแถวเล็กครับ
หรือจะเรียกซูบารุก็ได้ครับ
ตุ๊ก
ซูบารุ
ซูบารุ
ส่วนใหญ่คือเขาจะใช้รถยี่ห้อซูบารุมาโดยสารแบบเนี้ย
รถกับข้าว
เพราะคันที่ผ่านหน้าบ้านเขาพูดว่ากับข้าวมาแล้วค่ะ กับข้าวแล้วก็เรียกรถกับข้าวมาแล้วอย่างนี้
เป็นรถพุ่มพวง รถขายของเบ็ดเตล็ดทุกอย่างเลย
ที่บ้านผมเรียกสองแถวครับสองแถวขายของ
รถพุ่มพวงครับประมาณว่าเล่ไปทั่วอย่างเงี้ยแบบว่าพุ่มพวงเดินสายอะเดินสายดนตรีอย่างเงี้ย
ที่โกยผงค่ะ เราโกยผงเข้ามาในที่
ตัก
โกย
ที่โกยโกยผง
ที่ตักเพราะว่ามันตักผง
เรียกที่โกยตั้งแต่เด็กค่ะ เพราะว่าที่บ้านเรียกที่โกยเฉย
นี่คือเต้าที่เขาตักขยะใส่ขยะ
ๆยางเพราะมันเป็นวงกลม
หนังสติ๊ก
หนังยางเพราะว่ามันทำมาจากยาง